เคล็ดลับ เจ็ดวิธีแก้ปัญหาเมื่อ iPhone ของคุณตกน้ำ ในกรณีที่โทรศัพท์ตกน้ำสิ่งที่เราต้องทำเลยคือ ป้องกันไม่ให้น้ำหรือของเหลวไหลเข้ามาในตัวเครื่อง เพื่อลดการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และยังลดความเสียหายต่ออุปกรณ์ของเราอีกด้วยค่ะ วันนี้ Fortune Town Talk around ไอ ที มีทริคดีๆมาแนะนำคุณค่ะ เราดูกันเลย สิ่งที่เราควรทำเป็นอันดับแรก เมื่อ iPhone ของเราตกน้ำก็คือ เอาโทรศัพท์ของเราขึ้นมาจากน้ำให้ไวที่สุด อย่าแช่เอาไว้นานเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าตัวอุปกรณ์ของเราค่ะ วิธีที่สอง หลังจาก iPhone ขึ้นจากน้ำให้ปิดเครื่องทันที นอกจากนี้หาก iPhone มีสิ่งแปลกปลอมอื่นติดอยู่ เช่น เคสโทรศัพท์ AirPods หรืออุปกรณ์ที่เสียบค้างเอาไว้ให้รีบนำออกทันที เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำขังภายในตัวเครื่องและเกิดความเสียหายหนักค่ะ วิธีที่สาม ห้ามนำ iPhone แช่ถังข้าวสารเป็นอันขาด เพราะการนำ iPhone ไปแช่ถังข้าวสารอาจทำให้น้ำหรือของเหลวขังในตัวเครื่องไม่สามารถไหลออกมาได้ อีกทั้งยังเพิ่มความเสี่ยงที่เมล็ดข้าวหรือเศษเล็กๆจะเข้าไปในตัวเครื่องอีกด้วยค่ะ วิธีที่สี่ อย่าชาร์จแบตเมื่อ iPhone ตกน้ำ การชาร์จมือถือตอนเปียกน้ำอาจทำให้เกิดไฟช็อต ไฟลุก หรือว่าระเบิดได้ค่ะ ซึ่งในกรณีเนี่ยอันตรายแก่ตัวผู้ใช้มากๆเลย ถ้าเกิดว่าแบตโทรศัพท์หมด ควรรออย่างน้อย ห้า ชั่วโมง ถึงจะเสียบสายชาร์จ Lightning หรือว่าอุปกรณ์เสริม Lightning ได้ค่ะ วิธีที่ ห้า ใช้ผ้านุ่มๆที่ไม่เป็นขุย เช็ด iPhone แทนการเป่าด้วยไดร์ค่ะ เพราะความร้อนจากไดร์เป่าผมจะทำให้แผงอุปกรณ์ใน iPhone ของเราเกิดความเสียหายได้ เมื่อเราเช็ด iPhone ของเราจนแห้งแล้ว เราสามารถนำ iPhone ของเราไปผึ่งกับพัดลม เพื่อให้พัดลมไล่ความชื้นได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้แผงอุปกรณ์ของเราไม่เสียหายจากความร้อนค่ะ วิธีที่ หก เพียงเคาะ Lightning ก็ทำให้ iPhone ของคุณแห้งเร็วขึ้นค่ะ วิธีทำคือการคว่ำขั้วต่อ Lightning ลงแล้วเคาะเบาๆ เพื่อให้น้ำที่ขังอยู่ไหลออกมา ข้อควรระวังคือห้ามใช้สำลีหรือว่ากระดาษชำระ หรือผ้าที่เป็นขุยๆ เช็ดเข้าไปในช่อง Lightning เพราะอาจทำให้เกิดสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในช่อง Lightning และเกิดความเสียหายได้นั่นเอง วิธีสุดท้ายนำ iPhone ที่เปียกน้ำส่งร้านซ่อมโทรศัพท์ให้เร็วที่สุด หาก iPhone ของคุณอาการยังไม่ดีขึ้น ควรส่งไปที่ร้านซ่อมโทรศัพท์เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยจัดการและดูแล iPhone ของคุณ เพียงเท่านี้ iPhone ของคุณก็สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างเดิม พร้อมอีกทั้งยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานอีกด้วยค่ะ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจาก Fortune Town ค่ะ วันนี้ Fortune Town Talk around ไอ ที ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย